รู้ไหมครับว่าคุณสามารถมีหุ่นดีขึ้นได้ ด้วย 4 ขั้นตอนง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องอดอาหาร ไม่ต้องออกกำลังกายหนัก นั่นก็คือ คอร์สลดน้ำหนักออนไลน์ 60 Day Challenge กว่า 20,000 คนกับ 42 รุ่นแห่งความสำเร็จ ที่จะช่วยให้รูปร่างของคุณ firm ขึ้น น้ำหนักของคุณลดลง หุ่นของคุณดีขึ้น ความมั่นใจของคุณเพิ่มมากขึ้น คุณเองก็สามารถทำได้เช่นกัน 1. เพียงกรอกข้อมูลส่วนตัว เพื่อให้ทีมโค้ชออกแบบโปรแกรมที่เฉพาะเจาะจงที่สุดตามเป้าหมายความต้องการของคุณ 2. รับโปรแกรมอาหารและโปรแกรมออกกำลังกายที่เฉพาะคุณเท่านั้น เป็นโปรแกรมที่สามารถกินอะไรก็ได้ที่รู้สารอาหาร และออกกำลังกายตามที่สะดวกมีหรือไม่มีอุปกรณ์ก็ได้ 3. ทำตามโปรแกรมที่ได้รับ และส่งผลประเมินเป็นรายสัปดาห์ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์หุ่นที่ต้องการอย่างรวดเร็วที่สุด 4. ปรึกษาทีมโค้ชตอบทุกข้อสงสัยตลอด 60 วัน หากคุณยังไม่มั่นใจ สามารถปรึกษาผ่าน inbox เพจ 60 Day Challenge เพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะครับ อย่าช้า มาทำให้การลดน้ำหนักครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายไปกับเรานะครับ